บาสป้อเข้าชิงรายการ India Open 2024 นะครับ ก็ เอาจนได้จุดสำเร็จก็คือบาสป้อก็ เป็นคู่ผสมมือหนึ่งของไทยที่เคยเป็นแชมป์โลกแล้วก็ได้รายการใหญ่มาหลายรายการ แต่ว่าหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าอาจจะหมดยุคของบาสป้อแล้วหรือเปล่า เพราะว่าดูแบบฟอร์มตกดูแบบ ไม่ค่อยได้เข้าชิงคือไม่ค่อยได้แชมป์อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบมาวันนี้ก็พิสูจน์แล้วว่าบาสป้อก็คือบาสป้อก็ยังไว้ใจได้และเป็นความหวังของไทยได้เสมอ ก็หลังจากที่ เมื่อวานในรอบ 8 ทีมสุดท้ายหรือ quarter final เนาะที่ไทยเอาชนะ คู่ญี่ปุ่น วัตานาเบะกับไฮโกะที่แบบเขาเป็นมืออันดับ2ของโลก มาแบบฉิวเฉียดแบบดิวเซต เกมที่3 20 ชนะ 27-25 แบบฉิวเฉียดจริงๆ ชนะแบบ ฉิวเฉียดอะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นโชคก็เข้าข้างเนาะเพราะว่าคู่เกาหลีใต้ซึ่งเป็นคู่มือปรับที่เป็นคู่มือ3ของโลกมือ4ของโลกเนาะที่เป็นแชมป์โลกปีล่าสุดเมื่อปีที่แล้วนะ ดันไปแพ้ให้กับคู่ไต้หวัน ที่เป็นมือที่แบบไม่ได้ติด1 ใน 8เป็นมือที่แบบไม่ใช่มือวาง ไปแพ้ให้ไต้หวัน ซึ่งจริงๆเรากับไต้หวันอะแข่งกันมาเราไม่เคยแพ้เลยไม่เคยเสียเซตด้วยซ้ำไม่เคยเสียเกมด้วยซ้ำแต่วันนี้ก็ต้องยอมรับว่า ในเซตแรกเราอ่ะจริงๆนำมาตลอดแล้วก็ไปโดนปาดท้ายเกมทำให้เกมแรกเราแพ้ไป 21-18 เรียกว่าเสียดายมากแต่ก็แบบ เราว่าอาจส่วนหนึ่งอาจจะด้วยความกดดันตัวเองอาจจะด้วยความที่เราเป็นมือวางอะไรเงี้ยหรือว่ากับทีมไต้หวันก็อาจจะมีความมั่นใจหลังจากที่เอาชนะแชมป์โลกมาได้อะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เขา ปาดไปในเกมแรก 21-18 แล้วก็ถือว่าแบบไม่ได้ขาดมาก พอเซต2บาสป้อก็เริ่มเข้าฟอร์มเริ่มความเก๋าความเก๋าความแน่นอนก็โชว์เหนือกว่าว่าแบบ เราทำได้ดีกว่า ก็เอาชนะไป 21-15 นะครับ 21-15 ก็ ทำให้ได้ลุ้นในเกมที่3เกมสุดท้ายซึ่งจริงๆเขานำเราตลอดนะนำ1แต้ม2แต้มตลอดแล้วแต่ด้วยความที่บาสป้อเราว่านิ่งกว่าแล้วก็มีความสุขุมกว่าก็ทำให้เอาชนะทำให้เป็นไทยหนึ่งเดียวที่เหลือตอนนี้ได้เข้าชิงรายการ India Open 2024 เป็นรายการ750ก็คือเป็นรายการแบบ ranking ที่2ถ้าไม่รวมพวกโอลิมปิกกับแชมป์โลกนะก็ถือว่าเป็นรายการ rank ที่2คือแบบมันจะมีรายการ 1,000 กับรายการ 1,750 7 500 รายการ300แล้วก็100เนาะอันนี้เป็นรายการ750คือเป็นรายการ rank 2ก็ถือว่าเป็นรายการใหญ่ต้นปีก็ India Open ปีที่แล้วเราก็ได้มาหนึ่งชัยชนะก็คือจาก น้องวิวกุลบุตรวิทิสารนะที่ได้เป็นแชมป์ ชายเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ย จ จริงๆ ไทยค่อนข้างจะหมานในรายการ India Open ก็พรุ่งนี้ ไทยนะครับบาสปอป้อครับเจอกับจีนครับ จีนคู่นี้เป็นมือ3ของคู่ผสมจีนนะมือหนึ่งคือ เจิ้งหวงซึ่งไม่ได้มารายการนี้เนื่องจากตูเจิ้งป่วย ส่วนคู่สอง หวงดวงปิงที่แบบเป็นคู่เก่าที่แบบ ก็เก่งเหมือนกัน คนนี้ก็ ดันไปพลิกแพ้ให้กับเกาหลีคู่เล็กนะ พลิกแพ้ให้กับเกาหลีคู่เล็กนะ ก็แบบทำให้ตกรอบไป แต่วันนี้จีนก็ล้างตาสำเร็จเนาะจีน ที่เป็นมือ3ของคู่ผสมจีน ก็แบบยังเป็นคู่เด็ก แต่ว่าคู่เนี้ย เราในโดยส่วนตัวคือตีไม่ค่อยหนัก แต่ว่าเป็นคนที่เร็วแล้วก็แขนขายาวอ่ะ คือแบบ ตีให้พ้นมือหน้ายากก็รอลุ้นว่าพรุ่งนี้ความเก๋าเกมของ บาสปอจะสามารถเอาชนะทีม จีนได้หรือเปล่า หรือว่าจีนจะใช้ความสดใหม่ในการเอาชนะบาสปอป้อก็เป็นรายการแรกที่ไทยได้เข้าชิงในปีนี้เนาะก็ลุ้นขอให้ชนะ แต่ว่าแบบไม่เอาตื่นเต้นแบบ3เกมแล้วนะ ไม่เอาดิวเกม3แล้วนะ เอาแบบชนะ 2-0 ไปเลยนะ คือหัวใจจะวายเชียร์แล้วหัวใจจะวาย แต่ยังไงก็มั่นใจว่าบาสป้อได้แชมป์แน่นอนครับผม